ใครที่ชอบรถดีๆ แต่เน้นถูกๆเป็นหลักคันนี้ ดูจากรูปผ่านมาก็สะดุดตานะครับ Honda Civic EG เป็นตัวเก๋ง 4 ประตูนะครับ แต่ตกแต่งจัดทรงผมว่ามันดูแปลก มันดูแปลกๆ แต่แปลกแล้วมีเสน่ห์ครับ ดูนะครับ รถไม่ได้โหลดแต่ใส่ล้อเล็กครับ ใส่ล้อเล็กปัดเงา ข้างในสีแดงเน้นแดงทั้งนอกทั้งในเลยนะครับ ก็ดูแปลก ไม่รู้สิ มองว่ามันดูแปลกๆ เจอแต่รถโหลดๆ ไม่เจอรถธรรมดาแล้วใส่ล้อแบบดึงยางขนาดนี้นะครับ นี่ดึงยางล้นซุ้มนะ แต่ใส่ยางล้อเล็ก ก็ดูเก๋ไก๋ดีนะครับ แล้วก็เป็นรถปี 1995 ที่ราคากับสภาพที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเขาจะไปเก็บงานหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะ เพราะมันดูเป็นรถพ่อค้านะครับ แต่มันก็ดูดี 49,000 บาทครับผม 49,000 บาทถือว่าเรียบร้อยทั้งข้างนอกข้างในนะครับ ถ้าขับออกไปแล้วไม่สร้างปัญหาให้ท่านอะไรมันก็ง่ายครับ ลงทุนต่ำต้นทุนต่ำนะครับ ออกตัวดีก็ มีโอกาส สร้างกำไรได้เยอะนะครับ ก็อาจจะแง่นี้ก็ต้องกำไรชีวิตแทนละ <laughs> อ้าวขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจที่ติดต่อไปครับอ้อรถอยู่แถวแถวโซน บางบัวทองนนทบุรีนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถถูกทรงดีน่าสนใจทีเดียว ขอให้โชคดีครับ